สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอปาดเหงื่อเจอเคสเด็กสองขวบกลืนเข็มลงท้องแปดเล่มช็อกซ้ำแม่เผยเข็มไว้ใช้ทำอะไรเด็กชายวัยสองขวบในพื้นที่เกษตรกรของเมืองทาราโทโปประเทศเปรูบังเอิญกลืนเข็มแปดเล่มเข้าไปขณะกำลังเล่นอยู่ในฟาร์มที่แม่ของเขาทำงานอยู่เมื่อแม่ทราบจึงรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลทันทีแพทย์จึงเอ็กซเรย์พบว่ามีเข็มแปดเล่มกระจัดกระจายอยู่ในท้องของเด็กชายซึ่งอันตรายมากจึงทำการผ่าตัดทันทีโดยใช้เวลาสองชั่วโมงจึงสำเร็จถอดเข็มทั้งหมดออกซึ่งหลังจากที่เด็กชายมาถึงโรงพยาบาลศัลยแพทย์ทำการเอ็กซเรย์และก็ต้องพบภาพที่น่าตกใจมีเข็มแปดเล่มกระจัดกระจายอยู่ในท้องโดยเข็มสองเล่มอยู่ทางด้านขวาของเยื่อบุช่องท้องเข็มสามเล่มอยู่ทางด้านซ้ายเข็มหนึ่งเล่มอยู่บนผนังท้องและอีกสองเล่มอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารปัสสาวะและทวารหนักสถานการณ์วิกฤตมากจึงรีบช่วยเหลือเด็กชายทันทีผ่านการผ่าตัดใช้เวลาสองชั่วโมงเพื่อเอาเข็มทั้งแปดเล่มออกมาเราอยู่ในห้องผ่าตัดเราได้เปิดท้องของเขาออกและพบชิ้นส่วนโลหะเหล่านั้นและตระหนักได้ว่าเป็นเข็มจริงๆผู้เป็นแม่แสดงความขอบคุณทีมแพทย์หากไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดทันเวลาผลที่ได้อาจเลวร้ายยิ่งกว่านี้เนื่องจากเข็มเหล่านั้นถูกใช้เพื่อฉีดวัคซีนให้กับสัตว์เลี้ยงในฟาร์มจึงเชื่อว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากความประมาทเลินเล่อของชาวไร่ซึ่งหลังการผ่าตัดลำไส้ของเด็กชายยังเปราะบางมากทานได้แต่อาหารเหลวแต่คาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ภายในไม่กี่วันผลการศึกษาล่าสุดในวารสารทางการแพทย์รายงานว่ามีเหตุการณ์ที่เด็กกลืนสิ่งของโดยไม่ตั้งใจเพิ่มขึ้นเคสที่เกิดบ่อยที่สุดคือเหรียญของเล่นเครื่องประดับและแบตเตอรี่ส่วนกรณีที่กลืนของมีคมเช่นเข็มเข้าไปในร่างกายสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบทางเดินอาหารหรือติดอยู่ในอวัยวะภายในซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงร้ายแรงได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ